ได้เลยพี่อุ้ยได้อีหยังอ่ะ
เสื้อบ้าน
อ่าใส่เบิ่งแน่
เสื้อบ้านฮักมาอีกแล้ว
เสือบ้านฮะ
แม่ค่ะผู้บ่าวขอถ่ายรูปบ่ได้ขอถ่ายรูปหนูเด้ขอถ่ายรูปไอ้บี
นี่เอส
อ่ะทำไมมัน
เอาเหลือตัวนึงได้น่ะเศษได้น่ะเศษตัวนึงได้น่ะสิเอาไปใส่น่ะ
เบอร์ L
เสื้อตัวหนึ่งเอาไว้ลูกใส่พ่อแม่ลูก
ว้าย
ลูกใส่เบอร์ L
ลูก
เอาซื้อหมามา
ลูก
ลูกเลยติ
เลี้ยงแหม
ซื้อเอา
โอ้ สิบ่อัน
<laughs>
อันโกลเด้นติ
อาลาดกัน ซุ้มตัวใหญ่ๆแหมโกลเด้นไซบีเรียนเอาฟื้อเบิ่งแน่ฟื้อเบิ่งแน่ใส่ยังบ่ได้เพราะว่ายังบ่ได้ถอดยังบ่ได้ถอดอ่าเสือบ้านฮัก VP
ขอเสียงแก้หนาวนะครับ
ตัวน้อยบ่นี่
ขอเสียงแกนะ
เอาเป็นภาพวาดเตียงคือตาฮักแท้
เออมันเป็นเป็นแอนิเมชันเป็นการ์ตูน
เอามาเคลื่อน ฮิสุจังแท้
เบิ่ง
ฮิสุจัง
เบิ่งไหน
<laughs>
<laughs> ตาโลแท้
แต่งคักแต่งแหน่
เอา
ไปได้
คือบอกคือกับอันตัวจริง
ฮิสุกังกับกุยกุยจัง
คุยคุย
กุยกุย
คุยคุย
เออคืออยู่
ผู้ใดกุยกุยอย่าว่าลูกสาว
คืออยู่
คือตัวใหญ่แท้
เจ้า
บ่ใหญ่นี่เบอร์
อันนี้เบอร์เอสนี่
เอ็ม
ไม่อันนี้
โอ้ยด้านหลังพร้อมใส่ด้านหลังสกิน
อันนี้เอส
ที่ใส่สิ
มายัง
สกินบ้านฮัก ตัวหนังสือการ์ตูนสีสัน
โอ้ยน่ารักน่ารัก
อืม
เอองามเนาะ
ตัวละสามร้อยครับ
มุงมิง
ผู้ใดสนใจ
ทุกไซส์เหรอ
ไม่รู้ ไม่ไม่
ไม่ค่ะไซส์เล็กก็สองสองร้อย
ไซส์ L S M L สามร้อย
เออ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 เอาสวยอยู่
อันนี้เป็นคอลเลกชันแรกนะครับ
คอลเลกชันป๊าด
มันก็สิมาหลายคอลเลกชันคักแท้
เขามีหลายคอลเลกชัน
คิดว่าอยากจะมีอีกอยู่
แกรกแชก
คันพี่น้องติดตามต่อ
ครบชุด
ผ้าดีไหม
ผ้าคอตตอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ผ้าคอตตอน
อืมเลิศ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 
ตอนร้อยเปอร์เซ็นต์
มันก็เป็นคอตตอนบางเส้นนะ
บอก
บางเส้น
<laughs>
บางบางเส้นเป็นได้
เป็นอะไรแม่ตูม
บักเส้นเป็นยังแม่
ไนลอน
ใน <laughs> เป็นตะแข็งแต่ไรนอน
ไนลอน <laughs> เยาว่า เป็นผ้าเป็นผ้าคอตตอนผสมไนลอนเหรอ
อุ้ยก็สิบ่ใครก็ผ้ามองตากูอยู่ติ
<laughs>
พัดผ่ามอง
แบบบางๆ มือรวยๆรวยๆ
บ่
อืมอืมโอ้ยหนาวหนาว
โอเคไปเก็บของแล้วก็ใส่เครื่อง
เสื้อบ้านฮักเพิ่นนะคะพี่น้อง
หนาวมื้อนี้คิมบ่เย็นติมื้อนี้
บอค่ะบ่หนาวปานใด
มื้อนี้คิมบ่เย็น
เย็นแล้ว
เย็นแล้ว
สีชมพู
เอาบ่คำคิงติมื้อนี้
อุ่นแล้ว ค่ำแล้วเด้
คำอยู่ไส
ค่ำทั้งหัน
เอาข่อยบ่เห็นนำแหม
โอ้มือบักหยิบ
บ่ได้ซื้อบักเย็น
มืออาย
มือเอื้อยจนว่าเจ็บเดี๋ยวนี้
ซื้อบักหยัง
เจ็บมากมือเจ็บมาก
ซื้อบัก ซื้อบักจอย
ชื่อถาวรไป
บักจ้อยกับบักแห้งนี่บักใดจ้อยกว่ากัน
บักแห้งแห้งสิจ่อยกว่า
บักแหง เอา
แห้งนี่คือสิแบบ
แห้งนี่กระดูก
กระแด้งไปเลยจั่งซี้บ่
กระดูก
แห้งแห้งคากระดูกบักจ้อยก็คือมีกระดูกสิบ่
จัก นิยามบ่ถูก นั่นล่ะพี่น้อง
เบิ่งแม่บัวแม่บัวแล้วใส่ถุงน่อง
อ๋อ ปาดกกตาลอ้อมเวทีเลยตัวนี้กกตาลกกพร้าวเลยตอนนี้
ใส่แบบ นี้แบบ
จ้าพี่น้องป้าผู้ใดอยากได้เสื้อบ้านฮัก
ครับพี่น้อง
VP ก็ ทักไปที่
หาซื้อเอา
หาเสื้อ
ฮะ
หาเสือ
กันนั่นแหละที่บอกเพื่อนไปหาซื้ออยู่ไสน่ะแม่แม่
ผู้ใดอยากได้ก็
ตลาดนัดเลย
ก็ได้โอ้
อยากได้ก็โอนเงินแล้วก็รับเสื้อไปแค่นั้น
เออ
เออ
จบ
ที่บ้านกลุ่มบ้านฮัก VP โอเคค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับ
หนาว
ไปแล้ว
โอ้ แม่
ฟ้าวไปเก็บของ
เจ้าคือบ่ล้างหน้า
สิมาล้างอิหยังแต่มึงยังบ่ทันล้าง
เอ้าบอกตาสีฟ้าน่ะว่าเจ้าคือบ่ล้างหน้า
เออ ฟ้าวไปเก็บของ สิไปขอนแก่น สวัสดีครับพี่น้อง บ๊ายบาย